คือช่วงนี้หน้าขาวใสเฉพาะโอ้เฉพาะสาวหลงอ่ะแหม่
อุ้ยหน้าขาวไว้
สาวใสรอ
โอ้ยข่อยบ่อยาก
ใส่หยังซะดิ
เอ้าเจ้าบ่รู้อีหลีติอ้าย
บ่แล้ว
ที่หน้าขาวๆหน้าใสๆน่ะเขาใส่โฟมล้างหน้าดิ
โฟม
แม่น
ล้างหน้า
แม่น
ไอ้ก็ใส่แต่สบู่เฉพาะหน้าแหล่หน้าดำอยู่จังซี่แหม้
โอ ยใส่โฟมล้างหน้ามีบ่อยู่บ้านมีบ่
โอ้ถ้าหูจังสีหน้าไอ้ใสขาวจะโดนแล้วเดี๋ยว กลับบ้านไปใส่โฟมล้างหน้าวะที่นี่
สิไปไสก่อ
ไปใส่โฟมล้างหน้าตัวนี่ดิว่าแล้วโฟมนี่แหละโอ้โหสิใส่ได้โดนแล้ว ครับหมอ ใส่ แท้ ใส่เมื่อปีมึง ใส่ไปคามปีสิ พวกขาวแบบนี้จะขาวไปเลย
นี่บ้าหรือเปล่า
โอ้โหสิใส่ได้โดนแล้วมันหนาไปปล่อยไป เป้าประโยชน์เลย โหใส่พวกมันหนาขาว มันหนาเลยกระตัดพวกใส่แต่สบู่ดอกโอ้
เว้ยไอ้เฮ็ดหยังไอ้
ฮะ
เฮ็ดหยัง
เอา ใส่พวกล้างหน้าไหม
มันเป็นโฟมอันนี้
พวกอะไรสั่น
ยี่ห้อโฟมล้างหน้าบ่แม่นอันแผ่นโฟมแหม
โอ้มันเป็นพวกหัว้
โอ ย ครับนี่เขาขาวเลยเจ้าโอ้ย
เสียบก็ว่ามันฟอบเลยเนาะ
โอ้ยสมองดีวะเจ้านี่เนาะ
โอ้